สงครามแลกไมล์ ROP ยังไม่จบ อีกหนึ่งบัตรหน้าใหม่จาก amex กับ rate เริ่มต้น 12.5 บาทต่อไมล์ พร้อม Fast Track กับการเลื่อนขั้นเป็น ROP Gold แบบง่ายๆในปี 2026 เดี๋ยวสรุปให้ฟังครับ
ต่อไปหน้าบัตรแบบนี้จะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้
เป็นบัตรลายใหม่ที่จะออกมาปีหน้าครับ ทุกคนว่าแบบเดิมหรือแบบใหม่สวยกว่ากัน
เริ่มแรกพูดถึง rate ก่อนนะครับ รูดทั่วไปเนี่ย 25 บาทต่อ 1 ไมล์ และที่บอกว่าต่ำสุด 12.5 บาทต่อ 1 ไมล์เนี่ยคือการใช้สกุลเงินต่างประเทศ แต่เขามีจำกัดอยู่ที่ 100,000 บาทต่อปี เราจะได้จากตรงนี้เนี่ยมาประมาณ 8,000 ไมล์ มาต่อที่ benefit อื่นต่อนะครับ ข้อที่ 1 คือถ้าเราแลก 250,000 ไมล์ เราจะได้โบนัสกลับมา 90,000 ไมล์ เหมือนกับว่าถ้าเราแลกไปยุโรป 3 ขาเนี่ยเราได้กลับมาฟรี 1 ขาเลย และข้อ 2 ถ้าเราใช้เงินสดซื้อ Business Class เราจะได้สิทธิ์แลกไมล์ลด 50% 1 ครั้ง นี้เราก็สามารถใช้เงินสดซื้อตั๋วใกล้ๆได้ แล้วก็ใช้สิทธิ์ลด 50%แลกไมล์เวลาไปไกลๆ พร้อมสิทธิ์เข้า Miracle Lounge อีก 2 ครั้งต่อปีนะครับ ก็จะได้สิทธิ์เลยทันที โดยทั้งหมดนี้มีค่าธรรมเนียมปีละ 5,000 บาทไม่รวม VAT บัตรอีกหนึ่งใบที่สายแลกไมล์ ROP เนี่ยน่าจะต้องมีติดกระเป๋าไว้ ถ้าไล่ list ปัจจุบันสาย ROP ก็จะมี TTB Reserve 15 บาทต่อไมล์เริ่มต้น แล้วก็จะมีกรุงศรี Exclusive กับบัตร Central The One ที่ได้ 10 บาทต่อไมล์ แล้วก็ Wisdom น่าจะประมาณ 18 บาทต่อไมล์สำหรับโปรล่าสุดถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลืมเช็คมา ล่าสุดก็คือ amex ROP ที่ได้ 12.5 บาทต่อ 1 ไมล์ นี่ก็เป็นการอัปเดต Benefit ของปี 2026 ปีหน้านะครับ เริ่มต้นวันที่ 5 มกราคม 69 สำหรับโปรการสมัครบัตรเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึง อย่าลืมกด follow ติดตามกันไว้นะครับ